สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า สอบถามเลยค่ะ อายุครรภ์ได้ ยี่สิบแปด สัปดาห์ ตอนนี้ปวดฟันมาก สามารถไปอุดฟันได้ไหมคะ คือทานข้าวไม่ได้ กลัวลูกจะไม่ได้รับสารอาหารค่ะ กังวลมากค่ะ คำตอบก็คือคุณแม่สามารถไปหาหมอฟันได้นะครับ ไปอุดฟันได้ครับ ไปทำฟันได้ครับ ถ้าไม่ได้ถอนฟันนะครับ ไม่มีปัญหาเลยเลยครับ ตอนที่ทำฟัน ถ้าคุณหมอไม่ได้ฉีดยาแก้อักเสบ ไม่ได้ทำยาฉีดอะไรที่รุนแรง ไม่ได้มีเลือดออกมาก ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเด็กเลยนะครับ อายุครรภ์ที่คุณหมอฟันเป็นห่วง ไม่ค่อยอยากให้ทำฟันก็คือตอนช่วงอายุครรภ์แรกๆครับ ประมาณ สามสี่ เดือนแรกครับ เป็นช่วงที่เด็กกำลังสร้างอวัยวะ คุณหมอฟันก็ยังไม่อยากทำฟันในช่วงนั้นนะครับ กับอีกช่วงหนึ่งครับ คือช่วงที่คุณแม่ใกล้จะคลอดครับ ถ้าคุณหมอทำฟันทำอะไรมาก มีหัตถการเยอะๆ ก็กลัวจะคลอดก่อนกำหนด หรือว่ามีการติดเชื้อไปสู่เด็กได้อะไรอย่างนี้ครับ สำหรับเคสนี้นะครับ คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ในช่วงกลางๆคลอดมาทาง เจ็ด เดือนนะครับ ยังไม่ใกล้คลอดนะครับ ก็สามารถไปทำฟันได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย สามารถไปอุดฟันได้นะครับ สรุปก็คือถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่แล้วมีปัญหาเรื่องฟัน ไม่ว่าจะเป็นปวดฟัน ฟันมีเลือดออก ฟันคุด ฟันอักเสบ หรือว่าเหงือกอักเสบ สามารถไปพบคุณหมอฟันเพื่อตรวจฟันรักษาฟันได้ครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นข้อบ่งชี้ซึ่งไม่สามารถทำได้ คุณหมอก็จะให้ยามารักษาก่อน แล้วพอถึงช่วงเวลาที่ทำฟันได้ คุณหมอก็จะนัดไปทำฟันให้อีกทีนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ สำหรับในเคสนี้นะครับ เบื้องต้นถ้าคุณแม่ปวดฟันมาก สามารถกินยาพาราเซตามอลได้นะครับ หรือยาแก้ปวด กลุ่มไอบูโปรเฟนก็ได้นะครับ ถ้าคุณแม่ไม่แพ้ยานะครับ แล้วถ้าเกิดคุณแม่กินยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นก็ต้องไปพบคุณหมอฟันนะครับ เพื่อให้คุณหมอฟันเช็คดูว่ามีปัญหาที่ฟันตรงไหน จะได้รักษาได้ถูกต้องนะครับ สรุปก็คือคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถไปทำฟันได้ครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงท้องอ่อนๆ แล้วก็ไม่ใช่ช่วงที่ใกล้คลอดนะครับ มีปัญหาเรื่องฟันปรึกษาหมอฟันนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเพศหญิง สุขภาพเพศชาย สุขภาพเรื่องเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ปรึกษาหมอยงนะครับ โดยกดลิงก์ที่ว่าโปรไฟล์หมอยง TikTok ทิ้งคำถามไว้และเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอครับจากใจหมอยงครับ